กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ค่ะดิฉันณัฐลักษณ์ชัยคีรีผู้สื่อข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะตอนนี้พาคุณผู้ชมมาเกาะติดการยื่นนะคะญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจค่ะของทางด้านฝ่ายค้านนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะ
ไอ้แบมอยู่นี่งั้นฉันกลับดีกว่า ไม่ได้ มาทำไมงั้นน่ะไม่ทำ คลิปคลิปขอก็ได้มาทำไม มันบัง มีปัญหาแน่นอนโดนด่าแน่นอน
โดยในช่วงนี้นะคะเป็น ฝ่ายค้านนะคะยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและก็ รัฐมนตรีนะคะ
ไหลอยู่ คลานไป
โดยมีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะเป็นผู้รับยื่นญัตติดังกล่าวนะคะ โดยทางด้านฝ่ายค้านก็นำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วค่ะผู้นำฝ่ายค้านเป็นผู้ยื่นค่ะ
ก็ สภาก็จะรับ ญัตติเนี่ยนะครับมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย ไปพิจารณาภายในเจ็ดวัน ว่าถูกต้องหรือไม่ ก็ถ้ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ให้มีการแก้ไข หลังจากนั้นก็จะบรรจุ โดยทั่วไปก็ จะมีปัญหาเรื่องลายเซ็น ทุกครั้งก็จะมีปัญหาลายเซ็นสักสองท่านสามท่าน ที่ลายเซ็นไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นกรณีนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะต้องสอบถามให้ทั้งหมด ว่าเป็นลายเซ็นของเขาหรือไม่เพราะนั้นก็ หลังจากนั้นก็จะจบส่วนข้อความนั้นก็ ปกติก็ ถึงบอกให้แก้ก็ก็ไม่แก้ เพราะฉะนั้นข้อความก็เป็นเรื่องไม่ไว้วางใจนะเพราะเราก็ต้องรู้อยู่ มันไม่ใช่เรื่อง ชื่นชมเป็นเรื่องวิจารณ์ก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าอยากเรียนว่า เราเกิดอภิปรายไม่ไว้วางใจกันมาทุกปีนะครับ เพราะฉะนั้นประสบการณ์เรื่องนี้ก็ทั้งสองฝ่าย ทราบดีว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรโดยทั่วไปแล้วเวลาที่ให้ก็ประมาณสัก สามอาทิตย์สองอาทิตย์บางครั้งก็สองอาทิตย์เศษแต่ว่าไม่น้อยกว่าสองอาทิตย์ครับ สำหรับเดือน กรกฎาคมนั้นก็มีวันหยุด หลายวันเพราะนั้นก็จะหารือกัน ส่งญัตติไปให้รัฐบาลนะครับแล้วก็หารือกันว่า ช่วงจังหวะใดที่ ทั้งสองฝ่ายพร้อมหมายถึงทั้งสองฝ่ายต้องพร้อมด้วยครับอันนี้ก็เลยถือโอกาสเรียนให้ทราบครับกระบวนการเป็นอย่างนี้ ก็ได้ถือโอกาสแถมนิดเดียวว่า ตอนช่วงบ่ายสอง โมงครึ่งวันนี้ก็จะหารือท่านผู้นำฝ่ายค้านและคณะทำงานทั้งหมดนะครับ ถึงการที่จะพิจารณา กฎหมายพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติที่ยังค้างอยู่ซึ่งต้องพรุ่งนี้มะรืนนี้อีกสองวัน แต่ว่าเราจะขอวันประชุมเพิ่มผมก็หารือท่านผู้นำฝ่ายค้านเมื่อวาน ไปรอบหนึ่งนะครับว่า วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ จะขอสักวันหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นเดิมว่าจะไปยี่สิบแปดแต่ยี่สิบแปดนี้เป็นวัน ก่อตั้งสภาเก้าสิบปีก็เลยจะขอเป็นวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งครับสองวันนี้ก็คิดว่าน่าจะสามารถที่จะนำกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเข้ามาพิจารณาได้ครับถ้าสมมติว่ากฎหมายพระราชบัญญัติตำรวจเนี่ยจบเสียภายในวันที่ยี่สิบสี่สมมติสองวันนี้ไม่จบสองวันนี้ไม่จบสมมติอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าวันที่หนึ่งเนี่ยควรจะจบ เพราะจริงๆประเด็นนี้ไม่ได้อยู่ที่สมาชิกประเด็นอยู่ที่กรรมาธิการ มีปัญหาเรื่องกรรมาธิการที่โต้เถียงกันเองเพราะนั้นก็ก็คิดว่าตอนช่วงหลังกรรมาธิการก็ปรับตัวอาจจะเร็วขึ้นหน่อยครับ เพราะนั้นก็กล่าวว่าถ้าสมมติวันที่ยี่สิบสี่จบ เราก็สามารถนำ กฎหมายที่เรียงลำดับถัดไปที่บรรจุแล้วมาพิจารณาต่อไปครับ ครับก็แล้วจากนั้นก็จะมีเรื่องที่ผมต้องหารือก็คือมี ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับมีอยู่สี่ฉบับขณะนี้ ที่ได้บรรจุไว้แล้วครับซึ่งจะต้องนัดหมายกันอีกทีก็เรียนน้องๆผู้สื่อข่าวได้รับทราบครับเชิญท่านผู้นำฝ่ายค้านต่อ มีอะไรจะถามไหมครับ เดี๋ยวถามผู้นำฝ่ายค้านก็แล้วกันนะ
ไม่เลี้ยงอ่ะจ่ายเองแต่สั่งให้ ใช่ไหม เอาเขาใครอยู่พี่เบียร์ พี่เบียร์อยู่ไหม
กับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ ผมหมอชลน่านครับ ในนามผู้นำฝ่ายค้านวันนี้มาพร้อมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ ทั้งหมดเจ็ดพรรคนะครับมีพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกลนะครับ พรรคเสรีรวมไทยพรรคประชาชาติพรรคเพื่อชาติ พรรคพลังปวงชนไทยและก็พรรคไทยศรีวิไลย์นะครับ ได้ร่วมกันเข้าชื่อนะครับ ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ขอเปิดอภิปรายทั่วไปแบบลงมติไม่ไว้วางใจ ทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองรายชื่อนะครับของสมาชิกพรรคร่วมเรา ก็เป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้า ที่กำหนดไว้ เพื่อขอยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนะครับซึ่ง มติเรา ได้มีความเห็นพ้องต้องกันชัดเจนนะครับทั้งหมด เป็นนายกหนึ่งท่านนะครับและรัฐมนตรีอื่นอีกสิบท่านนะครับซึ่งผมจะขออนุญาตที่จะ นำเรียนรายชื่อให้กับ พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพนะครับได้รับทราบ คนที่หนึ่งครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เอาสองตำแหน่งนะครับ เพราะเราอภิปรายทั้งสองตำแหน่ง สองครับ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ สาม นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สี่ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ห้า พลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย หก นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เจ็ด นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม แปด นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เก้า นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง การคลัง สิบ นายนิพนธ์บุญยมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย และสิบเอ็ด นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ก็มีทั้งหมดสิบท่านนะครับ เด็ดหัวสอยนั่งร้าน หรือเด็ดหัว นะครับก็คือตัวท่านนายกรัฐมนตรีและนั่งร้านทั้งสิบท่านสิบรัฐมนตรีนะครับ ข้อกล่าวหาโดยสรุปนะครับ เรากล่าวหาเป็นรายบุคคลอยู่แล้ว ในแต่ละท่าน โดยสรุปนะครับท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย ข้อกล่าวหาที่เราจะอภิปรายนะครับ เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องความผิดพลาดบกพร่องล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ ข้อที่สองเนี่ย จงใจฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญกฎหมายและก็มาตรฐานจริยธรรม นะครับ ในเรื่องที่สามเนี่ยเป็นลักษณะของปล่อยปละละเลย นะครับ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยทุจริตเพื่อให้เกิดการ ทุจริตหรือเอื้อประโยชน์ นะครับ เรื่องที่สี่ครับ เป็นเรื่องที่ ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าฝ่ายรัฐบาลได้แถลง นโยบายต่อรัฐบาลแล้วไม่ปฏิบัติตาม คำแถลง นโยบายต่อรัฐบาล และสิ่งที่พรรคร่วมฝ่ายค้านเราได้ใช้ เวทีการอภิปรายในสภาไม่ว่าจะเป็นตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบหรือมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะครับ ในประเด็นต่างๆที่เราอภิปรายไว้มีการคั่งค้างไม่ถึงปฏิบัติตามเราก็นำมาเป็นประเด็นกล่าวหาท่านนายกด้วยนะครับ เรื่องที่ห้าครับนายกมีพฤติการพฤติกรรมที่ ในการบริหารราชการแผ่นดินที่เกิดให้มีการปล่อยปละละเลยมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนทำลายผู้เห็นต่าง นะครับและก็เรื่องสุดท้าย ตัวนายกรัฐมนตรีเองนะครับ เป็นผู้ที่ปล่อยปละละเลยนะครับ ให้มีการทำลายระบอบประชาธิปไตยระบบรัฐสภา นะครับ ตัวท่านนายกเองก็มีลักษณะของมีภาวะความเป็นผู้นำนะครับที่เราใช้ถ้อยคำในญัตติว่า พิการทางสมอง นะครับก็เป็นถ้อยคำที่ค่อนข้างจะ รุนแรงพอสมควรที่จะกล่าวหาท่านนายกเรื่องของบุคลิกลักษณะความรู้ความสามารถอันนี้เป็นภาพของผู้นำนะครับ ที่เราใช้เป็นข้อกล่าวหาในการอภิปราย รัฐมนตรีคนที่สองครับโดยรวมนะครับ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มุ่งเน้นที่ ความไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับเพื่อพวกพ้องเห็นแก่ประโยชน์ นะครับปล่อยปละละเลยให้มีการ เอื้อประโยชน์และทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นอันนี้เป็นหลักๆนะครับ รัฐมนตรีคนที่สามนะครับ นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ข้อหาสำคัญสำหรับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือเรื่องของ บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวผิดพลาดบกพร่องนะครับและที่สำคัญครับมีการ สนับสนุนหรือ ทำให้เกิดกระบวนการการทำลาย การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขระบบรัฐสภา นะครับมีการ ใช้เงินใช้ทองในการที่จะจัดการให้ได้มาซึ่งอำนาจ ให้ได้มาซึ่งผู้สนับสนุนพรรคตนเอง พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณครับรองนายกรัฐมนตรี ข้อกล่าวหาก็จะเป็นการจงใจนะครับไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะครับเพื่อประโยชน์นะครับ สนับสนุนให้มี การแสวงหาผลประโยชน์อันนี้เป็นข้อกล่าวหาโดยรวมของพลเอกประยุทธ์ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ข้อกล่าวหาของเราก็เป็นเรื่องของ ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะครับ ขาดซึ่งธรรมาภิบาลบริหารการแผ่นดินผิดพลาดบกพร่องล้มเหลว นะครับ เพื่อประโยชน์สนับสนุนให้มีการ ทุจริตประพฤติมิชอบเกิดขึ้น นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับ ข้อกล่าวหา เรื่องของไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์อันนี้เรา เน้นย้ำทุกคนนะครับเพราะว่าเป็นลักษณะของ คุณสมบัติของรัฐมนตรีนะครับที่จะทำหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดิน นายศักดิ์สยามจะเป็นผู้ที่ ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการแสวงหาผลประโยชน์ เพื่อตนเองและพวกพ้องอันนี้เป็นหลักนะครับ นาย ชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ข้อกล่าวหาเป็นการบริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดบกพร่องล้มเหลวอย่างร้ายแรงนะครับปล่อยปละละเลยให้มีให้เกิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองเสียหาย และที่สำคัญนะครับ เป็นผู้ที่มีพฤติการพฤติกรรม ที่สุ่มเสี่ยงไปทางขาด เรื่องของมาตรฐานจริยธรรมประพฤติ ปฏิบัติมิชอบนะครับเรื่องของจริยธรรม มีความเสื่อมเสีย ทางศีลธรรมอันดีนะครับอันนี้เป็นข้อกล่าวหาของ รัฐมนตรี ดี อี เอส นะครับ นายจุติไกรฤกษ์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ข้อกล่าวหาคือมีความไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ล้มเหลวไร้ความรู้ความสามารถในการดูแลงานด้านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ปล่อยให้พี่น้องประชาชนไร้ซึ่งที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นหน้าที่โดยตรงนะครับ และเสียโอกาส ในการ ดำรงชีพอย่างมีความสุขนะครับ ใช้งบประมาณแผ่นดินเพื่อมุ่งแสวงหาประโยชน์สำหรับตนเองและพวกพ้อง นายสันติพร้อมพัฒน์นะครับ ข้อกล่าวหาไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มีพฤติกรรมทุจริตต่อหน้าที่ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตและแสวงหาประโยชน์ ในหน่วยงานที่กำกับดูแลเพื่อประโยชน์ของตนเองกับพวกพ้องเพื่อประโยชน์ของภาคเอกชน ไม่ดูแลรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับจงใจปฏิบัติหน้าที่ และใช้อำนาจ ขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและกฎหมายนะครับ นายนิพนธ์บุญยมณีนะครับ ไร้ความรู้ความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดินมีพฤติการพฤติกรรม ส่อไปทางทุจริตต่อหน้าที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์นะครับจงใจปฏิบัติหน้าที่ หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและกฎหมายฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงปล่อยปละละเลย รู้เห็นเป็นใจสนับสนุนให้มีการทุจริตและก็แสวงหาประโยชน์ ในทางที่ไม่ชอบไม่กำกับดูแลไม่ตรวจสอบระงับยับยั้งนะครับให้พวกพ้อง แสวงหาผลประโยชน์นะครับ คนสุดท้ายครับนายสุชาติชมกลิ่น ก็เป็นผู้ที่มี ความซื่อสัตย์ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ครับเพื่อประโยชน์แสวงหาผลประโยชน์ในหน้าที่โดยเฉพาะเรื่องแรงงาน
ประโยชน์ในหน้าที่โดยเฉพาะเรื่องแรงงาน
ทั้งสิบ สิบรัฐมนตรีที่เป็นนั่งร้านนะครับเรามีข้อกล่าวหามีสมาชิกของพรรคร่วมเรานะครับที่ ได้รับหน้าที่นะครับในการอภิปรายเป็นผู้เสนอตัวบุคคลเข้ามานะครับในแต่ละพรรคก็จะแตกต่างกันไปแต่รวมแล้วทั้งหมด
แต่ถ้าเรา
สิบเอ็ดคนรวมนายกรัฐมนตรีครับ
จะเป็นผู้ รวบรวมเสนอตัวบุคคลในการที่จะอภิปรายเข้ามา
ครับท่านหัวหน้าพรรคก้าวไกล ท่านประธานวิปจะ มีคำถามเชิญครับ
ช่วงเวลาในการอภิปรายอะครับ ฝ่ายค้านอยากได้ช่วงเวลาประมาณวันที่เท่าไหร่อะครับ
ช่วงเวลาอภิปรายเมื่อสักครู่ท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎรได้ได้แถลงไปนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับ ไทม์ไลน์หรือวันเวลาประชุมนะครับถ้าเป็นไปตามที่ท่านประธานชวนได้ ได้กรุณานำเสนอไปแล้วก็จะมีข้อตกลงในบ่ายนี้นะครับ การพิจารณากฎหมาย ประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ หรือกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปตำรวจน่าจะเสร็จวันที่ยี่สิบสี่ นะครับน่าจะเสร็จวันที่ยี่สิบสี่ควรจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่เกินวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งกรกฎาคม เรามีกฎหมายสำคัญอยู่อีกสองฉบับก็คือกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งนะครับกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะครับว่าด้วยการเลือกตั้งแล้วก็ พรรคการเมืองก็น่าจะเข้าในช่วงวันที่หกที่เจ็ดนะครับ นั้นสัปดาห์แรกของ เดือนกรกฎาคมน่าจะมีกฎหมายอื่นเข้า ถ้าเรายื่นวันที่สิบห้าในกลไกกระบวนการของการตรวจสอบญัตติท่านประธานได้กรุณาแจ้งไปแล้วนะครับภายในเจ็ดวันแล้วบรรจุญัตติแจ้งครม.ถ้าดูตามไทม์ไลน์ตรงนี้นะครับดูตารางเวลาเนี่ย สัปดาห์แรกค่อนข้างเต็มในการพิจารณากฎหมายอื่นนะครับสัปดาห์ที่สองเป็นวันหยุดยาว สัปดาห์ที่สามนะครับเป็นช่วงเวลาว่าง สัปดาห์ที่สี่เป็นเวลาที่ไม่เหมาะสมยิ่งนะครับเป็นวันสำคัญที่ปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคม เพราะฉะนั้นเวลาที่เหมาะสมที่สุดนะครับ ควรจะเป็นอาทิตย์ที่ช่วงวันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเลยครับ
ส่วน กรอบเวลาในการอภิปรายอะครับ เนื่องจากรัฐมนตรีมีสิบเอ็ดท่าน
ที่เหมาะสมที่สุดคือช่วง สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ใช้เวลามากกว่าสี่วันไหมครับ
เท่าที่เราหารือนะครับที่เราจะไปไปต่อรองกับทางฝ่ายรัฐบาลนะครับ เราใช้เวลาสี่วันสำหรับเก้าคนในครั้งที่ผ่านมาครั้งนี้สิบเอ็ดคนเราน่าจะขอเวลามากกว่าสี่วันแน่นอน กำหนดไว้อย่างน้อยต้องประมาณห้าวันนะครับจะขอที่ห้าวัน
เราน่าจะขอเวลาอภิปราย มากกว่าสี่วัน
การอภิปรายครั้งสุดท้ายของฝ่ายค้านคาดหวังยังไงบ้างคะกับการอภิปรายครั้งนี้ค่ะผลเนี่ยจะสามารถเลื่อยขาเก้าอี้รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายได้หรือเปล่าเสียงของพรรคร่วมรัฐบาลที่มีจะมาช่วยฝ่ายค้านได้ไหมคะ
ถามว่าการอภิปรายครั้งนี้นะครับมันเป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งสุดท้ายของรัฐบาลชุดนี้นะครับก่อนที่เข้าสู่การเลือกตั้ง เน้นนะครับอย่างไรต้องมีการเลือกตั้ง ช้าที่สุดก็หลังวันที่ยี่สิบสาม มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เกินสี่สิบห้าวัน นับจากนั้นนะครับนั่นคือช้าที่สุดที่มีการเลือกตั้งแต่เรามั่นใจว่าน่าจะมีการเลือกตั้งเร็วกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการอภิปรายครั้งนี้เนี่ยเราตั้งวัตถุประสงค์ไว้สองเรื่องนะครับ
เรื่องนี้
หลักๆเลย
สอง
หนึ่งอาศัยมือในสภา
อาศัยมือในสภา
ที่จะเด็ดหัว
จะเด็ดหัว
ก็หมายถึงตัวท่านนายกรัฐมนตรีและสอยนั่งร้านให้ได้
นายกรัฐมนตรี
นะครับ นั่นหมายความว่าเราจะมีเสียงพอที่จะโหวตไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องที่เราอภิปรายนั่นวัตถุประสงค์อันที่หนึ่งนะครับ วัตถุประสงค์อันที่สองเนี่ย เราเติมเต็มเรื่องสอยนั่งร้านนะครับ ใช้ รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายมากไปหน่อยหนึ่งแต่ว่าเรามีวัตถุประสงค์หลักก็คือว่า สิ่งที่เราคาดหวังนะครับคือสนามเลือกตั้ง คือสนามเลือกตั้ง เราสอยนั่งร้านเพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับเป็นผู้ชี้ขาดเป็นผู้วินิจฉัย กรณีนะครับวัตถุประสงค์ที่หนึ่งเราไม่ประสบความสำเร็จมากนัก เราอาจจะได้เป็นบางท่านบางคนนะครับ แต่เรามั่นใจว่าศรัทธาประชาชนจะเป็นผู้ที่พิจารณาวินิจฉัย สำหรับรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายพรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องที่เป็นนั่งร้านให้กับนายกรัฐมนตรีนะครับที่สร้างความเสียหายกับประเทศชาติบ้านเมืองทำความลำบากให้กับพี่น้องประชาชนเราหวังอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลเรามีสองส่วน
โอเคนะครับ โอเคนะครับ
ครับถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับในนามพรรคร่วมเราทั้งหมดนะครับ พวกเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับเป็นการอภิปรายที่มั่นใจนะครับข้อมูลข้อเท็จจริงข้อกฎหมายที่เราจะใช้เราสามารถเด็ดหัวและสอยนั่งร้านได้อย่างแน่นอนขอบพระคุณครับ
ค่ะนี่ก็เป็นการยื่นญัตตินะคะอภิปรายไม่ไว้วางใจของทางด้านพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะโดยมีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วก็หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนะคะพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดนะคะก็มาร่วมยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ด้วยโดยในการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้นะคะนอกจากจะมีฝ่ายค้านหกพรรคการเมืองแล้วยังมีพรรคไทยศรีวิไลย์โดยนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะคะ ที่มา ร่วมในการอภิปรายญัตติในครั้งนี้ด้วยนะคะ
มีข้อมูล พรรค มันมีการเสนอ
เด็ด
ที่ตั้งประชุม
อันนี้ท่าเด็ดหัวใช่ไหม ท่าเด็ดหัว
มันต้องอย่างนี้อย่างนี้ไง เด็ดผมมันต้องอย่างนี้เนี่ยมันเชือดเนาะ
มันมีข้อมูลที่ ไปถึงการอภิปราย ไม่ไว้วางใจ ก็เลยประชุมย่อยร่วมกัน ประชุม
เหมือนปลดล็อกมันปลดล็อก
ต้องเอาหัวนางมาสาธิตหน่อยดิ
ปลดล็อก
เอาหัวนางมาจาก เด็ดหัว
กนกวันอยู่ระหว่าง
หมอบอกปีนี้มีทีเด็ด
มีทีเด็ดมีทีเด็ดแน่นอนข้อมูลเราแน่นมาก
มีทีเด็ด
เตรียมไม้มะม่วงยาวๆไว้สอย สอย
อ๋อมีสองท่าใช่ไหมท่าสอย ท่าสอยด้วย
มือสังหารจัดหมด
มือสอยอยู่นี่
นี่อย่างกับเด็กหัวเป็นสัตว์
ก็เลยก็เลย
สอยนี่ไม่ต้องห่วงรับดาบเราคมกริบ
เออ
สอยเยอะ
จริงๆมันต้องเชื่อเลยเนาะ
ต้องเชื่อต้องเชื่อ ขอทำท่าเด็ดหัวใหม่อีกทีนึงค่ะ
เติร์ดท่าสอยมะม่วงพี่
ทำท่าเด็ดหัวกับท่าสอยท่าสอยอีกทีนึง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ค่ะนี่ก็ได้พูดคุยกับผู้สื่อข่าวนอกเหนือจากการแถลงข่าวนะคะโดยมีการทำท่าเด็ดหัวนะคะแล้วก็สอยรัฐมนตรีท่าเด็ดหัวใหม่อีกที
จริงๆถ้าเด็ดหัวมันทำยากมันต้องอย่างนี้ อย่างนี้นะ อย่างนี้อย่างนี้นะแต่มันต้องอย่างนี้ สอยนี่มะม่วงมะม่วง นั่งร้านนั่งร้านทั้งสิบนะครับแล้วก็พรรคการเมืองใหญ่สามพรรคนั้นเราเราเรากระซวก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  ไม่ตายในสภาก็ไปตายในสนามเลือกตั้ง
อ๋อ
เราเพาะเชื้อไว้ อ่าเรามั่นใจนะว่านั่งร้านเนี่ยถูกสอยแน่นอน
ตอนนี้ทางด้านนายแพทย์ชลน่านแล้วก็ทางด้านสสจิรายุห่วงทรัพย์นะคะก็ทำท่าสอยนะคะนั่งร้านรัฐมนตรีที่จะถูกอภิปรายนะคะแล้วก็ทำท่าเด็ดหัวนะคะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีค่ะที่เป็นภารกิจนะคะของทางด้านฝ่ายค้านที่ใช้ชื่อภารกิจว่าเด็ดหัวสอยนั่งร้านนะคะ ซึ่งการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้นะคะก็จะยื่นญัตติเพื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีรายบุคคลนะคะโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะ และก็รัฐมนตรีอื่นๆอีกสิบคนรวมสิบเอ็ดคนด้วยกันนะคะในการอภิปรายครั้งนี้ซึ่งทั้งหมดนะคะคาดว่า แม้จะมีการอภิปรายรัฐมนตรีจำนวนมากไปหน่อยนะคะมากกว่าครั้งที่ผ่านมานะคะแต่จะขอเวลาในการอภิปรายนะคะประมาณห้าวันด้วยกันนะคะเพราะคิดว่า สี่วันเนี่ยคงไม่พอเหมือนเช่นครั้งเหมือนครั้งเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะคะที่มีการอภิปรายประมาณสี่วันก็อาจจะ ไม่พอนะคะและคาดว่านะคะจะมีการอภิปรายในช่วงวันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะ กรกฎาคมนะคะที่กำลังจะถึงนี้เพราะว่าช่วงเวลาก่อนหน้านั้นเนี่ยจะเป็นการประชุมรัฐสภานะคะที่จะมีการพิจารณานะคะกฎหมายเกี่ยวกับตำรวจนะคะ ในช่วงเวลาไม่เกินวันที่ยี่สิบสี่นะคะ ซึ่งทางด้านประธานชวนหลีกภัยก็ได้มีการบอกนะคะว่าถ้ากฎหมายตำรวจไม่เสร็จวันที่ยี่สิบสี่นะคะ ก็สามารถ ลากไปจนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมได้นะคะแต่ว่า อยากให้เสร็จภายในวันที่ ยี่สิบสี่ มากกว่า หลังจากนั้นก็จะมีการพิจารณากฎหมายลูกทั้งสองฉบับนะคะ ซึ่งเมื่อพิจารณากฎหมายลูกทั้งสองฉบับแล้วเสร็จนะคะ ก็จะ มีการ คาดว่าจะมีการนำญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจบรรจุเข้าสู่ที่ประชุมและสามารถ ทำในเรื่องนี้ อภิปรายในสภาได้ในช่วงวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมค่ะ นี่ก็เป็นภาพรวมนะคะ การยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของทางฝ่ายค้าน และก็พรรคร่วมอีก เจ็ด พรรคด้วยกันนะคะ ที่มายื่นญัตติในวันนี้กับประธานชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ ก่อนจะจบกันไปคุณผู้ชมสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกด See First นะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารที่สำคัญของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะ ในช่วงนี้ดิฉันณัฐลักษณ์ชัยคีรีต้องขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ